สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องหยกโมบายนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ vivo Y3s นะคะ แล้วก็มาดูว่า vivo Y3s เปลี่ยนจอยังไง แกะฝาหลังยังไง อะไรยังไงเนาะขั้นตอนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็ที่พิเศษก็คือ vivo Y3s สามารถใส่กับรุ่นอะไรได้บ้างนะคะ ที่เป็นในตระกูล vivo ด้วยกันเนาะ ก็จะมี Y3s Y20 ปี 2020 กับ 2021 ใส่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ vivo Y12s นะคะ vivo Y12A นะคะ 4-5 รุ่นใส่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ดีหน่อยสีเดียวกันด้วยสีดำไม่ต้องสต็อกเยอะเนาะ <laughs> คือสต็อกรุ่นเดียวสามารถใช้ได้หลายรุ่นนะคะ อันนี้คือจอแตกมองไม่เห็นภาพแบบนี้ก็คือไม่สามารถปิดเครื่องได้เนาะ ก็ต้องแกะเครื่องแล้วก็ ถอดซิมถอดฝาหลังก่อนเนาะ ก่อนที่จะผ่าฝาหลังออก ให้เอาถาดซิมออกก่อนนะคะ คือถาดซิมถ้าใครที่เล็บไม่ยาวจิกไม่ได้แบบหยกก็คือต้องใช้ที่จิ้มซิมเนาะ แล้วก็พอเอาถาดซิมออกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เราจะแงะตามร่องนี้มันจะแงะง่ายที่สุดนะคะ ตรงนี้ ตรงข้างถาดซิมนะคะ นี่เราแงะไปเลย อันนี้ใครที่เล็บแข็งแรงก็คือแงะได้ ถ้าเล็บไม่แข็งแรงก็ใช้อุปกรณ์แกะเอานะคะ แล้วก็ถ้าจะใช้อุปกรณ์แกะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงจุดนี้ จุดที่มีปุ่มแพรเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มปิดเปิดห้ามใช้อุปกรณ์ทิ่มลงไปมุมนี้นะ เพราะจะทำให้ปุ่มมันขาด นะคะ อันนี้นะคะ นี่ ก็แค่ ผ่าออกมานี่นะคะ เสร็จแล้วผ่าฝาหลังออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ถอดน็อตเนาะ น็อตก็จะถอดแค่ส่วนบนนะคะ ส่วนล่างไม่ต้องถอดนะคะ นี่นะคะ ถอดน็อตเพื่อที่จะเอาซิงค์ที่ล็อก แพจอแพแบตออกนะคะ แล้วก็น็อตเขาจะมีตัวเล็กตัวหนึ่งเนาะที่ ไม่เท่ากันนะคะ ที่เหลือก็ขนาดเท่ากัน นี่นะคะ พอเอาซิงค์นี้ออกปุ๊บ เราถึงจะมาถอดแบตเตอรี่ได้นะคะ ถอดแบตเตอรี่ออกเพื่อที่จะเอาแพจอออกนะคะ แพจออยู่ใต้แบตนะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราเอาแบตเตอรี่ออกแล้วนะคะ แล้วก็แผ่นพลาสติกตัวนี้ที่รองแบตเตอรี่นี้เราไม่ต้องดึงทิ้งนะ เราแค่พับไว้ด้านข้างก็ได้ค่ะ เพราะเวลาประกอบเครื่องเสร็จเราค่อยดึงกลับคืนนะคะ นี่ค่ะ เอามาพับไว้ด้านข้างอย่างนี้ แล้วก็ถอดแพจอออกนะคะ คืออันนี้จอมันแตกอยู่แล้วมองไม่เห็นภาพอยู่แล้ว แล้วก็แงะออกได้เลย ไม่อยากเป่าก็ไม่ต้องเป่าก็ได้นะคะ คือถ้าเราเป่าออกก็จะดีหน่อยสะเก็ดมันไม่กระเด็นเนาะ เพราะว่ากาวมันละลายแล้ว เป่าหน่อยก็ดีเนาะ เพราะว่ากลัวสะเก็ดกระเด็นเนาะ เป่าไม่ต้องร้อนจัดนะคะ เป่าแค่พอให้กาวมันละลายหน่อยเนาะ เพราะว่าเศษด้านล่างมันค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเราไม่เป่าเงี้ย มันจะกระเด็นเต็มโต๊ะเราเลย ดีไม่ดีกระเด็นเข้าตาก็อันตรายนะคะ โอเคค่ะ พอเป่าเสร็จเรียบร้อยเราเอามุมที่มันสมบูรณ์กว่าดีกว่าเนาะเพราะว่า มุมด้านล่างมันเศษมันเยอะนะคะ ไม่ออก <laughs> ก็ต้องใช้มุมด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ใช้แผ่นพลาสติกรูดได้นะแค่จิ้มได้ก็พอแล้วนี่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราเป่ามันก็จะออกมาเป็นแผ่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเศษที่มันแตกเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ต้องเอาออก เสร็จแล้วพวกเศษกระจกอันเก่านี่ก็ต้องเลาะออกให้หมดนะคะ เพราะว่าบางทีมันสีดำๆเนี่ยเรามองไม่ชัด เวลาเราเอาออกไม่หมดนี่ ดูไม่ละเอียดนี่เศษนี่ก็จะค้ำ เวลาเราใส่จอใหม่เข้าไปมันก็จะเสียง่ายนะคะ นี่นะคะ ตามร่องที่เราจะวางจอใหม่นี่ต้องทำความสะอาดให้กริบเลย ตอนอย่างเงี้ยก็เวลาแกะนี่ไม่ค่อยมีแผลหรอกมือเนี่ย <laughs> เวลาทำกับข้าวนี่บีบมะนาวมีสะดุ้ง <laughs> ไม่รู้เศษกระจกมันทิ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ว่ามือเราไม่ได้นี่ไม่ได้เซฟไงเราแกะกระจกอย่างนี้ อันนี้คือน่าจะตกจากมุมนี้นะคะ เพราะว่าคิ้วตรงนี้แหว่งไปเลย คือกระแทกจากมุมเนี้ย ต้องค่อยๆเลาะออกนะคะ พวกเศษกาวอันเก่าแล้วก็เศษเขาเรียกว่าอะไร เศษกระจกอันเก่าเนี่ยก็ต้องเลาะออกให้หมด นี่นะคะ นี่ตรงนี้ที่มันบุบเข้ามาก็แต่งให้เขาหน่อยก็ได้ เราจะได้ใส่จอใหม่ลงได้ นี่ต้องดันขอบมันออกหน่อย เพราะมันบุบเข้ามาเลยตรงมุมนี้ นี่นะคะเมื่อกี้ตรงนี้มันบุบเข้ามาเนาะหยกก็เลยดันมันออกมาหน่อย เพื่อที่จะใส่จอใหม่ลงร่องให้ได้นะคะ ที่เราขูดออกก็คือเศษกาวเก่าเนี่ยนะคะ บางทีมันไม่โผล่เราก็ขูดให้มันโผล่ขึ้นมาหน่อยจะได้ทำความสะอาดออกได้ นี่ค่ะ นี่ส่วนด้านบนนะคะนี่เศษเล็กๆพวกเนี้ยเราต้องเคลียร์ออกให้หมด แต่มุมเขาบุบเยอะเนาะนี่นะคะ เนี่ยจะมีเศษกระจกติดอยู่นี่เห็นไหมคะ ตามมุมเราต้องดูว่าถ้ามันบุบมากมันก็จะใส่จอไม่ลงเราต้องค่อยๆขูดแล้วดันออก นี่นะคะ เป่ามนไปทีหนึ่งแล้ว <laughs> เป่าฝุ่นเฉยๆนะเพราะว่าตรงหน้ากล้องไม่สามารถใช้แปรงปัดทำความสะอาดได้นะคะ อันนี้เราก็จะเทสจอใหม่นะคะนี่สังเกตให้ดีนะคะว่าตามร่องนี้ตามเศษกระจกอันเก่าเอาออกหมดเรียบร้อยดีทำความสะอาดดีแล้วก็ค่อยใส่จอใหม่ แล้วก็จอใหม่ก่อนที่จะเทสก็สังเกตให้ดีตรงนี้นะคะ ติดช็อตติด IC กันความร้อนให้หรือเปล่าถ้าไม่ติดก็ติดด้วยนะ ติดบางทีบางคนสั่งแค่จอมาจะไปเอาจากไหนนะคะจากจอเดิมก็มีเนาะนี่จะลอกเอาจากจอเดิมใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่เราจะเทสก่อนนะ นี่ เวลาจะเทสเนี่ยเราก็เพจอเนี่ยต้องดันเก็บให้เรียบร้อยถ้าเราใส่ตึงเนี่ยเวลาเราทาบแบตลงไปตัวเนี้ยซ็อกเก็ตนี้จะเด้งหลุดนะพอเด้งหลุดปุ๊บเนี่ยใส่จอใหม่ไม่ติดลูกค้าก็จะบอกว่าพี่ตอนหนูลองอะใช้ได้นะพอตอนประกอบใช้งานไม่ได้เวลาเราประกบลงไปแบตเตอรี่มันจะไปชนกับตรงนี้มันจะเด้งออกถ้าแพมันตึงเกินไปนะคะ ถ้าเราใส่แบบไม่พอดีอะตึงเกินไปมันก็จะทำให้หลุดง่ายนะ ลองเปิดเทสดูนะคะ โอเคนี่ค่ะ ภาพมาแล้วแต่ไม่รู้เครื่องมีรหัสหน้าจอหรือเปล่าเพราะลูกค้าก็ไม่ได้ให้รหัสไว้นะคะแจ้งแค่วันที่นัดรับนะ อันนี้ก็คือเวลาเราจะประกบลงเนี่ยก็มันจะมีเศษกระจกอยู่นะคะตรงที่โต๊ะเราเนี่ยใช้แผ่นนี้รองก็ได้เวลาเราจะใส่น็อตแต่อย่าเพิ่งใส่ดีกว่า test ก่อนเนาะ <laughs> รอเครื่องบูตขึ้นมาแล้วเรา test ก่อนแล้วค่อยใส่น็อตเนาะน็อตก็จะมีสีขาวที่ไม่เหมือนเขาอันนึงก็คือว่าสีขาวจะอยู่มุมนี้ด้านล่างตัวเดียวที่เหลือจะเป็นสีเดียวกันแล้วก็ตัวเล็กตัวหนึ่งนะคะตัวเล็กจะอยู่มุมนี้ ชัดเจนค่ะลูกค้าไม่ได้ให้รหัสเนาะก็เลยไม่สามารถเทสหน้าจออะไรได้นะคะ อันนี้เขาอยู่ในธีมมืดอยู่โอเค นี่เราก็ไม่สามารถลองได้เลยอะ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้รหัสไว้นะคะ นี่ได้แต่ฉุกเฉินแบบนี้เนาะ โอเคเรามาใส่น็อตเลยค่ะ เราจะติดกาวทีหลังได้เพราะว่าพวกนี้มันเป็นรุ่นแพรยาวถ้าแพรสั้นเนี่ยเราต้องติดกาวก่อน นะคะ อันนี้เรามาใส่น็อตก่อนค่ะ จะมีน็อตสีขาวตัวเดียวนะคะนี่ก็จะอยู่ตรงนี้ น็อตบางทีเบอร์เดียวกันแต่ว่าคนละสีก็มีนะคะ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆคล้ายๆกันแทบทุกรุ่นเนาะเราแค่ดูว่าตอนที่สั่งมาอะไรมันมาหน้าตาแบบไหนแล้วก็จะได้ดูว่าวิธีแกะมันจะแกะยังไง ถ้าคนแกะเป็นนะถ้าคนแกะไม่เป็นก็จะ ยุ่งยากนิดนึงนะคะ อันนี้ที่เลือกติดกาวทีหลังเพราะว่าจะได้ปลอดภัยสำหรับจอที่ถ้าเวลาเราติดกาวปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีที่ให้เราบีบแรงเวลาเราประกบฝาหลังเนี่ยฝาหลังบางทีเนี่ยเขี้ยวมันค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยแล้วก็ต้องไล่บีบให้ลงมุมลงล็อกถ้าไม่ลงก็จะลงไม่สนิทเนาะ เนี่ยเวลาเราถอดใส่กาวที่หลังแบบนี้เนี่ยเราสามารถบีบได้เต็มที่เพราะว่าตัวเคสกลางเนี่ยมันแข็งอยู่แล้วแต่จอมันไม่ได้แข็งแรงเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักมือเรา ก็เลยที่จะเลือกที่จะใส่กาวทีหลังนะคะ เพราะว่าแพมันยาวอย่างเงี้ยเราสามารถยืดได้ นี่นะคะ บีบได้เต็มที่เลยให้ลงให้สนิทนะคะทุกมุม นี่ค่ะ พอเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาติดกาวที่หลังได้ เพราะอย่างบางทีไม่แน่ใจเนี่ยอ้าวตอนที่เราเทสไม่เป็นไรแต่ตอนที่ประกบฝาหลังแล้วทำไมมันเสียเราก็ยังสามารถถอดออกมาเคลมได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ติดกาวถ้าสมมติติดกาวแล้วเนี่ยประกบแล้วไม่รู้ตอนที่มือบีบเนี่ยน้ำหนักไปโดนมุมไหนของจอแล้วจอดันเสียมันจะเคลมไม่ได้นะคะ แค่นี้ก็ติดกาวนะคะ ติดกาวแล้วก็แผ่นรองตรงนี้ถ้าเราไม่อยากลอกออกก็เฉือนให้มันขาดก็ได้นะคะนี่แผ่นที่มากระฉากหลังจอนี่นะคะเฉือนให้มันขาดหน่อย แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นสติกเกอร์ประกันนะคะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งที่ข้างจอฝั่งนี้จะได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่ากรณีจอเสียจอเคลมจะได้รู้ว่าซื้อจากร้านไหนมาเนาะ สติกเกอร์ประกันจะไว้อยู่ตรงนี้นะคะครึ่งหนึ่งเพราะนี้เราก็ดึงทิ้งไปได้นะคะ นี่เดี๋ยวกาวไปโดน โอเค ทีนี้เราก็ติดกาวได้เลยนะคะ กาววันนี้ใช้เป็นหลอดใหญ่นะเพราะหลอดเล็กของหมด หลอดเล็กมันแห้งบ่อย <laughs> เป็นเพราะอากาศหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่หลอดใหญ่ก็ไหลแรงเหลือเกิน นี่นะคะ เรายกรอยอย่างนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราติดกาว นี่ค่ะ ก็ลูดไปตามร่องเลยนะคะ ถ้าเราทำความสะอาดดีแล้วก็ ใส่กาวตามร่องมันเนี่ย มันก็จะลงสนิท ถ้าใส่เราไม่ทำความสะอาดดีๆ แล้วไปใส่กาวแล้วทีนี้กลายเป็นว่าจอลงไม่สนิท จอมันก็จะหลุดได้ง่ายนะคะ แล้วก็หลุดได้ง่ายพอทำให้แตกง่ายด้วย ค่อยๆลูดนะ ไม่ต้องรีบ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ประกบลงมุมด้านล่างได้เลย นี่ค่ะ ถ้าเราเคลียร์ร่องทำความสะอาดดี มันก็จะประกบลงมุมอย่างนี้ได้สนิททุกมุมเลยนะคะนี่ หนังยางเราหายไปไหน เสร็จแล้วก็รัดหนังยางไว้ก่อน รอให้กาวแห้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราใส่ถูกวิธีมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเนาะ นี่ค่ะ หนังยางไม่ต้องรัดแน่นนะ รัดแค่พออยู่ก็พอ เพราะจอพวกนี้มันเสียง่าย ถ้าเรารัดแน่นเกินไปจอก็จะเหลืองแล้วก็เสียง่ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย